ดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักของป้านาทุกท่านนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะป้านาจะมาพูดคุยนะคะ พูดคุยแนะนำเพิ่มเติมกับเหรียญกระสาบหมุนเวียนอันดับ1-10 ค่ะ เพราะช่วงนี้นะคะเป็นอะไรที่ฮือฮามากค่ะ กระแส10 บาทปี 33 แรงมากค่ะ แรงที่สุดเลยตอนนี้นะคะ คือ มีการเปิดประมูลนะคะ ที่บ้านเอื้อเอื้อเสรีค่ะเขาเปิดประมูลเหรียญนะคะเขาจะจัดประมูลที่เป็น บริษัทที่เชื่อถือได้อะค่ะ คนเชื่อถือ เหรียญ10 บาทหมุนเวียนนะคะ เหรียญ10 บาทหมุนเวียนพ.ศ. 2533 นะคะ จบประมูลอยู่ที่ 1,150,000 บาทค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ1 ล้านเหรียญเดียวเนี่ยค่ะ10 บาทปี 33 นะคะ จบประมูลที่ 1,150,000 บาทค่ะ รวมภาษีอีก 10% ก็ 1.2 ล้านกว่าค่ะ 1.2 ล้านนะคะ เหรียญเดียวเพราะฉะนั้นนะคะ มีเงินแต่ซื้อไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขา ผู้ที่ถือครองอยู่เขาไม่ปล่อยขาย นะคะ หลายท่านที่มีเงินนะคะ พร้อมที่จะซื้อแต่หาไม่ได้ค่ะนะคะ แต่อย่างป้านาถนี่คือได้เพียงเห็นรูปภาพป้านาถก็ชื่นใจแล้วอะค่ะ ก็มีความสุขแล้วอะนะคะ ไม่หวังที่จะ ถือสิทธิ์ครอบครอง ไม่หวังชื่นชมค่ะ แค่ชมรูปภาพก็พอ เพราะฉะนั้นนะคะ คลิปนี้ป้านาถก็จะมานำเสนอเหรียญ10 บาทหมุนเวียนนะคะ อันดับ1-10 ค่ะ อันดับ1คือพ.ศ. 33เลยค่ะจำนวนผลิต100 เหรียญอย่างทุกท่านก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะค่ะ เราเป็นเหรียญในฝันค่ะ เป็นเหรียญในฝันของนักสะสมทั่วไป ฝันว่าฟุกเผื่อจะเจอในระบบหมุนเวียนสักเหรียญนึงอะไรเงี้ยค่ะนะคะ แล้วก็ฝันเนาะก็หวังอะหวังความหวังที่ความหวังความฝันที่อาจจะเป็นไปได้ก็ได้เนาะอาจจะแบบเข้ามาในระบบหมุนเวียน ถ้าเราไปเจอปุ๊บเนี่ยโอ้โหเหรียญนึง1 ล้านเลยนะคะ1,100,000แต่อันนั้นของเขา UNC ไม่ผ่านใช้อะนะคะ แต่ถึงผ่านใช้แต่ ก็คงได้ราคาเลยค่ะ ก็หลายแสนแหละนะคะ ถ้าเจอนะคะ ปี10 บาทปี 33ก็ฝันไปนะเป็นว่ามันไกลเกินฝันไปเอาความเป็นจริงเลยดีกว่ากลับมา ดึงความฝันกลับมาสู่ความเป็นจริงค่ะนะคะ ความเป็นจริงนะคะเนี่ยค่ะ จับต้องได้นะคะ10 บาทปี 31 10 บาทปี 31 ก็ถือว่าเป็นอันดับ2นะคะ หรือว่าจะเรียกว่าเป็นอันดับ1ก็ได้เนาะ ค่ะเพราะ33นี่เขาเป็นเหรียญในฝันเป็นซะละนะคะเหรียญที่เป็นความจริงก็10 บาทปี 31 10 บาทปี 31ป้านาถตีเป็นอันดับ1ของป้านาถนะ อันดับ1ของป้านาถนะคะ คนอื่นอาจจะเป็นอันดับ2นะคะ แต่เป็นอันดับ1ของป้านาถนะคะ10 บาทปี 31 นะคะจำนวนผลิตนะคะ 60,200 เหรียญค่ะเนี่ยค่ะ31นะคะจำนวนผลิตนะคะ 60,000 เหรียญเท่านั้นเอง 60,000 นี่ถือว่าไม่เยอะนะคะ 60,000 เพราะเป็นเหรียญหมุนเวียนใช่ไหมคะค่ะ 60,000 ถือว่าไม่เยอะเพราะน้อยกว่าวาระต่างๆอีกค่ะ เหรียญ10 บาทอันดับ1นะคะ ของอันดับ1ของป้านาถนะคะ10 บาทปี2531จำนวนผลิต 60,200 เหรียญนะคะอันดับ2ของป้านาถนะคะต่อมาค่ะ10 บาทปี41ค่ะ10 บาทปี2541นะคะเหรียญหมุนเวียนนะคะเนี่ยค่ะ10 บาทปี2541จำนวนผลิตนะคะ 980,000 เหรียญ ไม่ถึงล้านนะคะ 980,000 เหรียญก็จัดว่าไม่สูงนักนะคะจำนวนนะคะจำนวนไม่เยอะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเป็นที่ จับตา เป็นที่ต้องการของนักสะสมค่ะเพราะว่าเป็นเหรียญหมุนเวียนใช่ไหมคะ ทุกวันนี้เขาก็เข้าไปสู่ระบบหมุนเวียนอาจจะไปถูกหลอมทำลายไปบ้างแล้วใช่ไหมคะทุกท่านก็ถ้ามีโอกาสเก็บก็เก็บเลยนะคะ10 บาทปี41นะคะต่อมาก็10 บาทปี42 10 บาทปี42จำนวนผลิต 130,000 เหรียญค่ะ10 บาทปี42อันดับ3อันดับ4นะคะอันดับ40 บาทปี34 1,380,000 เหรียญค่ะต่อมาค่ะ ปี3ปี53ค่ะปี53นี่เขาเหรียญยังไม่นานไงยังเจอเยอะอยู่ค่ะเพราะเหรียญยังไม่เก่ามากปีเขายัง ไม่ลึกค่ะ10 บาทปี2553ค่ะจำนวนผลิตนะคะ 1,953,000 เหรียญค่ะนะคะ หลักล้านค่ะ ต่อมานะคะ10 บาทปี43ค่ะ10 บาทปี2543นะคะจำนวนผลิตนะคะ 1,666,000 เหรียญค่ะ43ต่อจาก43ก็จะเป็น10 บาทปี2544ค่ะ10 บาทปี2544จำนวนผลิตนะคะ 2,060,000 เหรียญค่ะ44ของป้านาถนะคะติด จัดเป็นอันดับที่7ค่ะ ต่อจาก44นะคะก็เป็น54 54นี่จะเจอเยอะมากค่ะในระบบหมุนเวียนนะคะเจอเยอะมากค่ะแต่ในฐานการผลิตเขาจัดอยู่ในอันดับ ที่7หรือ8นะคะต่อจาก44ก็จะเป็น54นะคะแต่ในระบบหมุนเวียนเราจะเจอเยอะมากค่ะปี2554นะคะ ในระบบนะคะในเอกสารการผลิตในระบบต่างๆค่ะ จะระบุจำนวนไว้ว่า3ล้านเหรียญนะคะ2554 3ล้านเหรียญแต่ในระบบหมุนเวียนเจอเยอะมากนะคะต่อมา2540ค่ะจำนวนผลิตนะคะ2540จำนวนผลิต 9,310,000 เหรียญค่ะ2536ค่ะอันดับต่อจาก40นะคะ2536จำนวนผลิตนะคะ 10,556,000 เหรียญค่ะ36ก็เป็นอันดับ1ถึง10ของป้านาถนะคะ10คือ36นะคะ10ล้านเหรียญค่ะ ส่วน อันดับต่อจาก36นะคะจำนวนผลิตนะคะก็จะมี35 13ล้านเหรียญ51บางนะคะ18ล้านเหรียญ39ค่ะ39 17ล้านเหรียญนะคะ38 59ล้านเหรียญ นะคะต่อไปแล้วก็ที่ป้านาถขอฝากนะคะคือ2552ค่ะ2552เพราะในระบบนะคะหายากมากค่ะหายากมากถ้าเทียบกับ54นะคะ52หายากกว่าสำหรับป้านาถนะคะแต่ป้านาถไม่ทราบว่าท่านอื่นเป็นเหมือนป้านาถไหมนะคะที่ป้านาถแลกมาหรือว่าเจอในระบบหมุนเวียนนะคะป้านาถสังเกตดูนะคะ2552เจอน้อยกว่า2554ซึ่ง2554เขามีติด1ใน10ส่วน2552นี่ไม่ติดอันดับอะไรเลยแต่เหรียญ ไม่ปรากฏเจอในท้องตลาดนะคะในระบบหมุนเวียนป้านาถไม่ปรากฏเจอค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ ป้านาถจึงจับตามองและป้านาถขอฝากเพื่อนๆ FC เพื่อนๆนักสะสมนะคะจับตานะคะ2552นะคะ ป้านาถว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงยอดฐานการผลิตหรือ นะคะหวังเอานะคะ มีการเปลี่ยนยอดใหม่อะไรเงี้ยค่ะ2552ป้านาถว่าติดอันดับ1ใน10แน่นอนค่ะเพราะจากการที่ ในระบบหมุนเวียนที่ป้านาถเจอเองนะคะ2552ป้านาถไม่เจอค่ะนะคะ ขอฝากไว้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะจัดอันดับ1ใน10เหรียญกระสาบหมุนเวียนนะคะ10ชนิดราคา10บาทนะคะขอจบไว้ตรงนี้นะคะฝากไว้ด้วยนะคะ2552ค่ะขอให้ทุกท่านนะคะจงสุขภาพแข็งแรงเฮงๆขอจงสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะสุขภาพดีตลอดปีและตลอดไปค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ